สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสรุปโค้งสุดท้าย เลขท้าย 3 ตัว 2 ตัวบน งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 ครับ ผมก็ได้มีเลขสูตรครับที่จะมาสรุปเลขเด่นใน เลข เด่น 3 ตัว 2 ตัวบนนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดสูตรมาครบ 3 ตัวครับ มีด้วยกันทั้งหมด 4 สูตรครับ ในสูตรที่ 1 ครับ สูตรที่ 1 เป็นเลขกำลังวันครับ เป็นเลขกำลังวัน เลขเด่นก็คือ 291 467 350 ครับ ส่วนสูตรที่ 2 เป็นเลขสูตรที่ได้คำนวณนะครับ ที่ได้คำนวณไว้นะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย สรุปจับเลขเด่นจากพัวนะครับ ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณนะครับ ชุดที่ 2 2 3 1 2 3 7 8 9 5 6 4 ครับ 1 2 3 7 8 9 5 6 4 และในสูตรที่ 3 ครับ สูตรที่ 3 เป็นเลขสูตรที่ได้คำนวณนะครับ ที่ได้สูตรคำนวณใน 2 สูตรกระทบกันนะครับ 2 สูตรกระทบกัน เป็นสูตรที่ผมได้นำมาลงคลิปบ่อยๆครับ เลขเด่นที่ได้นะครับจากสูตรคำนวณครับ 769 451 038 ครับ 769 451 038 นะครับ และสูตรต่อมาครับ เป็นเลขสูตรนะครับ เป็นเลขสูตรซึ่งเป็นการคำนวณสูตรเลขท้าย 3 ตัวบนมารวมกันนะครับ เลขสูตรที่ได้ในสูตรที่ 4 ครับ 1 2 3 4 5 7 9 0 ครับ 1 2 3 4 5 7 9 0 นี่เป็นเลขสูตร 4 สูตรครับ สูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตรมาครบ 3 ตัวบนครับ ตามสถิติย้อนหลังผมก็ได้รวบรวมข้อมูลสูตรนะครับหาเลขตัวเด่นนะครับ เยอะมารวมกันแล้วนำแต่ละสูตรนะครับ ตัวเลขมาชนกันครับ มาชนกันทั้ง 4 สูตร เลขตัวไหนที่ชนกันทั้ง 4 สูตร จะเป็นเลขเด่นนะครับ ในเลขท้าย 3 ตัวบน มาดูครับ มาสรุปที่ผมสรุปนับแต้มเด่นชนไว้ครับ ชนเด่นไว้ครับ จะมีด้วยกัน 6 ตัวครับ ใน 6 ตัวมี 1 3 4 5 7 9 ครับ 1 3 4 5 7 9 เป็นเลขเด่นบนครับ มาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ มานับเลข1ครับกี่สูตรครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรครับ เลข2ครับ สูตรนี้ 1 สูตร 2 สูตร สูตรที่ 3 เลข 2 ไม่มีก็ข้ามครับ เลข 3 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตรครับ เลข 3 4 สูตรครับ เลข 4 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตรครับ เลข 4 4 สูตร เลข 5 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตรครับ เลข 5 4 สูตร เลข 6 นะครับ 1 สูตร 2 สูตร สูตร 3 สูตร สูตรที่ 4 เลข 6 ไม่มีข้ามครับ เลข 7 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตรครับ เลข 7 4 สูตรครับ เลข 8 ครับ สูตรที่ 1 ไม่มีเลข 8 ครับ ข้ามครับ เลข 9 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตรครับ เลข 9 4 สูตรครับ เลข 0 ครับ 1 สูตร สูตรที่ 2 เลข 0 ไม่มีครับ สรุปนะครับ เลขที่ชนทั้ง 4 สูตรนะครับ จะมีด้วยกัน 6 ตัวครับใน 6 ตัวมี 1 3 4 5 7 9 ครับ 1 3 4 5 7 9 เป็นเลขเด่นนะครับมาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนะครับมาสรุปนะครับเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับจากสูตรที่ผมได้ยกมาจาก ในชุดฟันธงนะครับในชุดฟันธงเลขท้าย3ตัวบนครับผมได้นำสูตรนี้นะครับมาลงให้กับสมาชิกดูในชุดฟันธง3ตัวบนมาย้อนดูครับในชุดฟันธง3ตัวบนครับ ในชุดฟันธง3ตัวบนครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยในสูตรที่1ครับหลักร้อย3 4 8 9หลักสิบ0 1 2 5 6 7ครับหลักหน่วย3 4 5 8 9 0ครับสูตรชุดที่2ครับหลักร้อยนะครับ1 2 3 7 8 9ชุด หลักสิบครับ1 5 6 7หลักหน่วย4 6 8 9ครับนี่คือสูตรในชุดฟันธงครับ2สูตรครับมาดูกันครับสูตรในชุดฟันธง2สูตร2สูตรนะครับที่สรุปไว้นะครับในสูตร ที่1ครับ1 3 3 4 8 9แล้วก็หลัก10 0 1 2 5 6 7หลักหน่วย3 4 5 8 9 0สูตรชุดที่2เลขปักหลักครับ1 2 3 7 8 9สูตรหลัก10ครับ1 5 6 7ครับหลักหน่วย4 6 8 9ครับเมื่อได้เลขทั้ง2สูตรหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยสูตรชุดที่1ชุดที่2ครับผมจะนำตัวเลขนี้ครับเลขชน4สูตรครับมาครบ3ตัวบน1 3 4 5 7 9ครับ1 3 4 5 7 9ชนหลักร้อยชนหลัก10ชนหลักหน่วยนะครับมาสรุปนะครับที่เลขชนกันครับหลักร้อยครับ หลักร้อยนะครับ1 1ชน2สูตรครับ3 3 3 3ชน3สูตรครับชน3สูตรครับ4 4 4สูตรที่2ไม่มี4ครับ5สูตรนี้ไม่มี5ครับเลข7ครับ7มีสูตร2สูตรครับเลข9ครับ9 9ชน3สูตรครับฉะนั้นหลักร้อยเด่น2ตัวครับ9 3และ9ครับหลักร้อยครับ3และ9เป็นเลขเด่นหลักร้อยครับส่วนหลัก10ครับหลัก10นะครับ ผมนำเลขชนเด่นนะครับ1 3 4 5 7 9ชนกับ2สูตรนะครับตัวเลขที่ชนครับ1 1 1ชนครับเป็นตัวที่1ครับเลข3ครับ3สูตรนี้ไม่มีเลข3ข้ามเลข4ครับ4สูตรที่นี้ไม่มีเลข4ครับข้ามครับเลข5ครับ5 5 5 5ชน2 3สูตรครับเลข7ครับ7 7 7ชน3สูตรนะครับเลข9ครับ9สูตรนี้ไม่มีเลข9ไม่มีเลข9ครับชน3ตัวครับหลัก10ครับ3ตัว1 5 7ครับ1 5 7นะครับ มาดูด้านหลักหน่วยครับหลักหน่วยนะครับ1 3 4 5 7 9ชนกับหลักหน่วยสูตรหลักหน่วย2สูตรครับสูตร1สูตร2ครับตัวเลขที่ชนครับ1 1ไม่ชนครับ3 3ชน2สูตรครับสูตรที่3ไม่มีเลข3ครับเลข4เลข4เลข4ชนนะครับ4ชนนะครับชน3สูตรครับเลข5 5ชน2สูตรครับสูตรที่3ไม่มีเลข5ครับเลข7ครับ7 7สูตรนี้ไม่มี7ครับหลักหน่วยไม่มี7ครับ2สูตรนี้ครับเลข9ครับ9 9 9 9 ชน 3 สุดครับสรุปนะครับหลักหน่วย 4 กับ 9 ครับนี่คือเลขสูตรนะครับเลขสูตรในการสรุปนะครับเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยในโค้งสุดท้ายครับหลักร้อยครับ3 กับ 9 ครับหลัก 10 1 5 7 ครับหลักหน่วย 4 กับ 9 ครับ มาดูการจับคู่ชุด 3 ตัวบนครับผมนำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยไปจับคู่กันนะครับ มาดูชุด 3 ตัว 2 ตัวบนครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับหลักร้อยจากเลขสูตรที่คำนวณได้ครับ3 กับ 9 ครับหลัก 10 จากสูตรที่คำนวณได้ครับ1 5 7 ครับหลักหน่วยจากสูตรที่คำนวณได้ 4 กับ 9 ครับมาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวบนก่อนนะครับผมนำหลัก 10 3 ตัว 1 5 7 จับคู่กับหลักหน่วย 2 ตัว 4 กับ 9 ครับจะได้ชุด 2 ตัวบนดังนี้ครับ1วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 2 ตัวจะได้1 4 1 9 ครับ5วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 2 ตัวนะครับจะได้5 4 5 9 7วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 2 ตัวจะได้7 4 7 9 ครับทั้งหมดนะครับในชุด 2 ตัวบนครับ6 ชุดด้วยกันครับ มาลุ้นกันนะครับใน 6 ชุดนี้จะเดินตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับส่วนในชุด 3 ตัวบนครับชุด 3 ตัวบนผมนำหลักร้อยครับ2 ตัวครับ3 กับ 9 ครับนำมาจับคู่กับชุด 2 ตัวบน 6 ชุด 1 4 1 9 5 4 5 9 7 4 7 9 จะชุด 3 ตัวบนดังนี้ครับ3วางหลักร้อยนะครับจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 6 ชุดนะครับจะได้ 3 1 4 3 1 9 3 5 4 3 5 9 3 7 4 3 7 9 ครับ9วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 6 ชุดนะครับ จะได้ 9 1 4 9 1 9 9 5 4 9 5 9 9 7 4 9 7 9 ครับ รวมทั้งหมดนะครับในชุด 3 ตัวบนชุดตรงๆ 12 ชุดด้วยกันนะครับ นี่คือชุดเด่นนะครับ3ตัวบนจากการสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่ชุด 3 ตัว มาลุ้นครับในชุด 12 ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับส่วนในชุดเด่นครับในชุดดึงเด่นจากสูตรที่ผมได้นำตัวเลขมาตัดครับมาตัดใน12 ชุดนี้ครับใน 12 ชุดนี้ผมสรุปชุดเด่นไว้ดังนี้ครับในชุดเด่นชุด 3 ตัวบนครับที่สรุปชุดเด่นไว้ก็จะมี 3 1 4 9 1 4 3 7 4 9 7 4 ครับ 4 ชุดครับจาก 12 ชุดเหลือเด่น 4 ชุดนะครับในชุด 3 ตัวบนมาลุ้นครับใน 4 ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ 3 1 4 9 1 4 3 7 4 9 7 4 ทั้งหมด 4 ชุดนะครับนี่คือชุดเลขท้าย 3 ตัวบนครับ ใน 4 ชุดนี้ครับใน 4 ชุด 3 ตัวบนชุดตรงๆครับ เด่นที่สุดผมเน้นไปที่ 374 ครับเด่นที่สุดเน้นชุดเดียวครับ เม็ดเดียวนะครับ 374 มาลุ้นกันนะครับส่วน 2 ตัวบนครับ 2 ตัวบนจากทั้งหมดนะครับ 6 ชุดครับ 1 4 1 9 5 4 5 9 7 4 7 9 เน้นเด่นชุดเดียวนะครับ 74 ครับนี่คือชุด 2 ตัวบนเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลมาลุ้นครับในงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ เลขชุด 3 ตัวบนชุดเดียวตรงๆจะมาหรือไม่ครับ 374 ครับส่วน 2 ตัวบนชุดเดียวครับ 74 ครับนี่เป็นข้อมูลเลขสูตรคำนวณครับสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจด้วยนะครับตัวเลขที่ได้นำมาลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางนี้เป็นเลขสูตรคำนวณนะครับอย่าลืมตามสูตรนี้เราไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 นะครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางสรุปเลขเด่นโค้งสุดท้าย 3 ตัว 2 ตัวบนงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 ลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัว 2 ตัวบนงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ